สวยครับสวยครับ แบบนี้ มาอีกตัวสิ ของฟรีของฟรี อืม ไปครับหาตัวเน้นๆอุ้ย มีราคาที่ต้องจ่ายครับดอกนี้ โอ้โหแถม แถมฟรีสปินด้วยนะ ได้
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเก๋าคมTV อ่าวันนี้มากับทุนหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะไปปรับไปที่เบ็ดละห้าบาทเลยทีเดียว โอเค มาเริ่มเลย ก็กระแสสาวถ้ำกำลังมานะก็มา จัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับสาวถ้ำ ที่จริงมันก็เป็นเกมที่นานพอสมควรเลยแต่ว่าฮิตฮอตเลยช่วงนี้ มา <coughs> ก็สาวถ้ำค่อนข้างที่จะ เล่น ได้อยู่นะแบบ ช่วงนี้ <coughs> อ่ามาดูกันทุนหนึ่งร้อย แปดสิบสองมันจะมีทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่ไหม โอเค <coughs> อืม เป็นยังไงนะ มันเป็นยังไงอาการ อุ้ยเป็นไงล่ะ หัวอืมสิบมาหัวเขียวหัวเขียว ไม่มาครับสวยครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ขอแค่ไม่ลดก็พอนะเออ สำหรับเกมสาวทำช่วงนี้ก็แนะนำเลยนะครับเออ มันค่อนข้างที่จะ แตกแจกหนักอยู่นะเออ ช่วงเกมช่วงนี้ ชัยชีวินก็ เริ่มจะ ไม่ค่อยเข้าแล้วนะช่วงนี้ นี้มาเล่น อุ้ยอูนั่น อูนั่นดูนั่นสิอืมเกือบไปแล้ว scatter ไปครับลุยกันต่อเลย ว่าผมเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องอะไรนะเมื่อกี้ เออเพราะ ชัยชีวินช่วงนี้ไม่ค่อยแตกนะเออไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเดี๋ยวช่วงไหนแตกเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะเราจะมา เอาอัดมารีวิวให้ดูเลย มันจะได้แบบเฮ้ยเนี่ยนะ scatter scatter เอางั้นอืมเหลืออีกตัวเดียวนะ มาผ่านๆอีกแล้ว อืมหัวเขียวแตกหัวเขียวแตก อุ้ย ก็มีคำถามว่าเออช่วงไหนเกมที่น่าเล่นก็น่าจะสาวถ้ำนี่นะครับ ที่จะ เล่นได้นะเออว่าเล่นได้ก็ อย่าไป อย่าไปต่อนะเออเล่นได้ก็รีบจัดการซะเงินเรา อย่าให้มันไปดูดคืนแล้วกัน เออผมเล่นได้ผมก็ วันนี้ตั้งเป้าไว้แค่นี้เออผมก็ นั่นแหละ ส่วนมากก็จะเตลิดนิดหนึ่งนะแต่ว่าก็ไม่ไม่ถึงขั้นที่ก็ที่หมดดากเลยทีเดียว คือก็ save save ตูดไว้ด้วย โอเคอันนี้ก็ไปดูกันต่อนะก็ เล่าให้ฟังนะเออเผื่อใครแล้วแบบเล่นแล้วแบบเสียโวยวายอะไรอย่างงี้อีมันอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะ มา ตอนนี้ก็เงียบเลยนะเออจะหมดแล้วเนี่ย ทั้งหมดก็ เลิกนะ อ่าฮะมาคืนว่ะ ไปครับดูเรื่อยๆ แค่นี้ก็อย่าไปหวังอะไรมันมากนะ เออ ทุนเราไม่ได้หนาเหมือนช่องอื่น อืม scatter โผล่แบบอุ้ย นั่นไงครับมาแล้วครับของฟรีมาละ ไปครับลุ้นกันเลย จะเก้าเอ้สิบฟรีหมุนครับคูณสองอยู่ตอนนี้คูณสี่ไป คูณมาอีกไอ้หนู ไปครับเรื่อยๆนะ เออ อืมทำไมมันเงียบๆวะ ไอ้ตายสิ ไอ้เค เค เอ๊ะ อืม ไปครับคูณแปด โอ้จะหมดฟรีหมุนแล้วเนี่ย ของฟรีไม่ให้อะไรเลยไง คูณสิบหัวเขียวแพงอยู่แพงอยู่ครับช็อตนี้แพงอยู่ครับช็อตนี้ แพงซะเมื่อไหร่ล่ะ เอานิดๆหน่อยๆก็เอา ไปนิดๆนิดๆครับ อย่างน้อยก็กำไร เงินรางวัลรวมเท่าไหร่ สองร้อย ยี่สิบแปดโอเคครับ จัดกันต่อเลย ไปเพิ่ม bet ครับตาม step ครับ มีทุนก็เพิ่มไปถ้าใครสำหรับใครที่ไม่กล้าที่จะใส่ก็ ไปครับ ทุนนิดเดียวครับ ไปเลยใส่ไปเลย เออ ถึงคราวมันให้มันก็ให้นะเออวันมันช่วงช่วงมันช่วงของ เกมมันก็ต้องมีบั๊กหน่อย บั๊กของมัน เออ ก็ช่วงไหนที่เล่นเสียเอที่เล่นไม่ได้ก็อย่าไปเล่นนะไม่แนะนำ ไปอุ้ยสิบสิบดอกนี้ต่อเนื่องไหม ไปครับดูกันยาวๆเลยนะคลิปนี้ ถ้าจะขึ้นยากอยู่แต่ก็ ไม่ไม่ไม่ถึงกับแย่ โอเค ไปครับเบลละสิบหมุนยาวๆถ้าแตกทีเดียวก็น่าจะเลิกแล้ว เอาสักพันพอครับคลิปนี้อุ้ยช็อตนี้ แพงครับแพงครับมีราคาที่ต้องจ่ายครับช็อตนี้ โอ้โหนี่แหละของดี อือหือ รางวัลอุ้ยรางวัลเมกะสี่ร้อยแปดบาทครับโอ้โอเคครับสวยครับโอ้ ไป ปรับไปปรับ bet ไปสิครับรออะไร ไปครับ bet ยี่สิบ หมุนแม่งขี้แตกขี้แตนนะวันนี้ นี่ สาวทำเดี๋ยวถ้าไม่เข้ามึงบีบจับบีบนมแม่ง <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ไม่แนะนำให้เล่นตามนะเออดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเออถ้าใคร ก็อย่างที่คลิปผมบอกทุกคลิปนะใครเซียนก็ ลิงก์ใต้คลิปเลยเอออุ้ยอุ้ย ไปครับไปครับช่วงนี้ก็ แนะนำครับก็พยายามดูกระแสนะครับเกมไหนที่มันเป็นกระแสมันก็จะ ให้ครับมันก็จะแบบ เล่นเรา เออเปอร์เซ็นต์ เสียมันก็น้อยครับเออพูดถึงมันไม่เสียมันก็ เป็นไปไม่ได้ครับผมของพวกนี้ แล้วมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยถ้าส่วนหนึ่งเออ เราเล่นก็ โตๆกันแล้วนะเออก็ วันพอก็พอ ประมาณนี้ โอเคตอนนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะเออ ไป ซื้อฟรีสปินครับ อุ้ยอุ้ยมาสี่ตัวสวยครับขออีกตัวนะ ตุกอืมห้าตัวครับโอเค ไปครับสิบสองฟรีหมุนนะ มาขอสักช็อตหน่อยนะ เออ คูณคูณอีกคูณอีกคูณสี่อีกครับ ไปไปเรื่อยๆนะคูณหก แปดไหมโอเคครับคูณแปด คูณสิบ โอ้โห ไปครับ ซื้อเอาก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะ เออ ก็ ซื้อฟิวเจอร์ถามว่าซื้อฟิวเจอร์มัน มันดีไหมก็ดีนะถ้าช็อตไหนที่มันเข้าดูช่วงมัน แต่เนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ย บางทีก็ได้ไม่ คุ้มเลยนะซื้อไปห้าร้อยได้มาสองร้อยอย่างงี้ก็ ไม่คุ้มนะ โอเคอ่าอย่างน้อยก็ได้กำไรนิดๆหน่อยๆนะ สิบอ้วแตก หน้ากระดานดีนะวันนี้ โอเค เงินรางวัลรวมเท่าไหร่เจ็ดร้อยห้าสิบสองโอเคครับกำไร กำไรนะสองร้อย ไปครับ ลุยกันต่อเลยนะ ไปซื้ออีกครับ เอาแบบช็อต ช็อตหนักๆหน่อยนะขอแบบช็อตหนักๆหน่อยนะสาวตั้มถ้าไม่ให้นะบีบนมเลยนะเออ อย่ามาเล่นกับเก๋าคมนะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเก๋าคมTV ด้วยนะครับ ไปโอ้โห เอาตั้งแต่ต้นเลยนะสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทโอเคครับ มาลุยกันต่อเลย อืม สำหรับช่วงนี้ ผมก็ไม่ได้ออกจากห้องเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะเออ ออกไปไหนไม่ได้ครับพื้นที่สีแดงคนตายคนอะไรโอ้เป็นเยอะเลย ประเทศไทย motherfucker เนี่ย <laughs> ไปครับบ่นไปก็เท่านั้นแหละครับไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยนะ เออ ไปครับ โอเค สองร้อยแปดสิบหก ขาดทุนนะครั้งนี้ โอ้ยฟรีฟรีหมุนนี่ขาดทุนนะไปซื้อกันต่อครับ อย่าไปยอมมัน ครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งที่สองถ้าขาดทุนครั้งที่สามต้องซ้ำครับเออ ต้องให้สักครั้งแหละอี อ่าวันนี้สำหรับตอนนี้ก็กินเวลาไป สิบกว่านาทีแล้วนะเออ ว่า <coughs> ก็ เราเป็นนักสู้เราก็ต้องสู้ต่อไปนะเออสำหรับ มิตรรักสายปั่นทั้งหลายโอเคอย่า ใจร้อนนะ มันไม่มีครับที่ว่าแบบปั่นแป๊บเดียวที่จะแบบ แตกหนักอะไรเงี้ยก็ต้องแบบใช้เวลาหน่อย ไปลุยลุยลุย อืมหัวเขียว แพงไหม โอเค <laughs> มาดูเงินรางวัลรวมครับ สามร้อยสามสิบสอง ขาดทุนนี้แล้วนะ ไป ดอกสุดท้ายนะสำหรับการซื้อฟรีสปิน ถ้าหมดก็ หมุนกันต่อเหลือเศษนิดๆหน่อยๆนะ โอเค คลิปนี้ผม ไม่อุ้ย ช็อตนี้ เอาไงแล้วครับเอาไงแล้ว หนึ่งร้อยสิบสี่ สี่สิบ โอเคครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแปดสิบแปดบาท ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเค อืม เจ โอ้ scatter เอาไงครับเอาไงโอ้สวยครับสวยครับ แบบนี้ มาอีกตัวสิ ของฟรีของฟรี อืม ไปครับหาตัวเน้นๆอุ้ย มีราคาที่ต้องจ่ายครับดอกนี้ โอ้โหแถม แถมฟรีสปินด้วยนะ ได้เลยแถม ไปครับบวกครับสิบสอง สิบสาม โอ้โห มาครับเห็นไหมครับ ดอกแรกไม่เท่าไหร่ดอกสองเสียขาดทุนดอกสามครับ มันมาครับ เออ ให้ตายสิ เอ ไปครับ ต้องเข้าแล้วครับดอกนี้ ต้องมาละ อ่าทำไมมันเงียบอย่างงี้ อุ้ยคอมโบต่อหัวเขียว โอ้โห ป่ะ อย่างน้อยก็ ไม่ขาดทุนนะครับ กำไรมาครับเก้าร้อยยี่สิบบาทโอเค ป่า ไอ้เกือบละ ฟรีสุดท้าย เอาไงต่อวะ จะซื้ออีกไหม ลองเบ็ดละสามสิบดูเป็นไงท่านผู้ชม ไปครับเบ็ดสามสิบ ดอกแรก นี่แหละครับของดี เนี่ยครับผม เล่น สาวทำมามันชอบ บวก scatter ให้นะครับเข้าฟรีของฟรีของฟรีบ่อยมากเลย หัวเขียวหัวเขียวสิบ คิวครับคิวเจมาไหม เออโอเค ขนาดหมุนธรรมดาครับ หมุนธรรมดายังขนาดนี้ อ่าช่วงมัน ช่วงมันกำลังมาครับช่วงนี้ เออผมว่าไงนะผมว่าเอาพันเอาพันก็น่าจะพอมาผมว่า แต่ว่าลองดูสักนิดสักหน่อยนะเออเผื่อมันขึ้นสองเผื่อมันขึ้นไปแบบเยอะอะไรเงี้ย ไป ขี้เกียจหมด <laughs> ฟรีสปินโอ้โหมาสี่ฟรีสปิน ขออีกสอง ขออีกสองนะ โอเคขออีกหนึ่ง โอเคครับ เออนั่นแหละนี่แหละของดี หกสิบสี่ครับ สิบสี่ฟรีหมุนครับมาดูกันครับ โอ้บักฮานี่แม่ มันทำไมมัน เงียบ แบบนี้ โอเค อืมอือลือเลยอือลือเลย โอ้โหอือลือเลยครับช็อตนี้คูณสิบไปยาวๆเงินรางวัลก้อนโตสวยครับ สองร้อยสามสิบเจ็ด ไปครับช็อตเมื่อกี้คือลือเลยครับ มันครับช่วงที่มันเข้าครับเล่นไปเพลินไปนะเออ เล่นไปยิ้มไปเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ เกือบยี่สิบนาทีแล้วนะเออ มันอยู่ที่ความพอใจครับถ้า เอาทุนมาแค่นี้ถ้าเล่นได้พันหนึ่งก็ถือว่า เยี่ยมเลยนะก็ถือว่าดีแล้วนะเออ ได้เงิน ซื้อมาม่าเข้าห้องแบบ ชนิดที่ว่าไม่ต้อง ไปขอตังใครโอเค เงินรวมสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท อ่ายังอยู่ครับยังอยู่ในเกมไปกันต่อเลย มา ขอช็อตแบบคือลือหน่อยนะ เอาแบบคือลือเลย โอ้ ไปครับรันต่อเลยรันรันไปต่อเลย โอ้ยบักฮานี่แม่ ทำไมมัน เงียบแบบนี้ โอ้ย โอ้โหมาช็อตสุดท้าย มาอีกไหม โอ้ โอ้ คูณสิบสี่ครับ สิบหกไปเดสิบแปดไปเดดอทช็อตนี้ โอ้โหมาช็อตสุดท้าย โอ้โหให้ตายสิ โอเคครับเงินรางวัลก้อนโตโอ้โหเงินรางวัล super mega หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาท โอเคครับ สิ้นสุดที่คูณยี่สิบสี่มาดูเงินรางวัลรวม อืม พันสองร้อยสิบหกบาทโอเคครับ ไปครับรันต่อ สองพันแล้วนะตอนนี้ น่าจะอีกสักแป๊บหนึ่งผมน่าจะเลิกแล้วนะเออ ไปครับชวนเชียร์หน่อยครับ ปรับเบ็ดสิครับรออะไร ไปครับซื้อฟรีสปินครับ ซื้อฟิวเจอร์ไปเลยหนึ่งพัน ไปครับขอช็อตสุดท้ายนะช็อตนี้ เอาสุดท้ายจริงๆแล้วนะเออ ได้มาสิบสองฟรีหมุน ไปครับ ลุยกันเลยครับ ขอแค่อย่างเงียบก็พอแล้วครับช็อตนี้ ถ้าหมดช็อตนี้ก็ได้เท่าไหร่ก็พอนะเลิกปิด ปิดคลิปครับคลิปนี้เออ ได้มาขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะ ไปครับก็ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถ บวกมาเท่าไหร่โอ้โหยี่สิบ พระเจ้า มันเยี่ยมแบบนี้ พอบอกว่าจะ เลิก เลิกเล่นบวกมาเลยโอ้โหนี่นะครับช่วงเวลาเล่นก็ วันนี้ก็ดึกๆเหมือนเดิมนะ ตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งก็ เล่นเสร็จผมก็จะลงคลิปประมาณเช้าๆหรือว่าดึกๆอ่าลงให้ดูเลย ว่าวันนี้มันเล่นได้ขนาดนี้โอ้โหหมุนหมุนไปดิ สิบห้าปีหมุน เงียบไปครับเลยได้กำไรครับไม่ได้ซีเรียสอะไรครับอ่าสำหรับซื้อฟิวเจอร์นี้ กำไรเหลือๆแล้ว ขอแค่ช็อตแบบคือลือหน่อยนะ หมดนี่ผมก็จะขอตัวลาเลยนะเออหมด free spin นี่ เพราะว่าได้มาค่อนข้างที่จะ โอเค อยู่ตัวเลยวันนี้อยู่ตัวแล้ว เล่นเกมเดียว ไปครับก็ สำหรับช่วงนี้ก็สองวันจะลงคลิปทีนะฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องเก๋าคมTV เออมีอะไรอยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถ request เข้ามาได้ ถ้าเล่น ได้ก็จะเล่นให้ดู โอเคเท่าไหร่ สองร้อยเอ้ย สองพันยี่สิบหกบาทโอเคดูเงินวันรวม อ่า สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามโอเคครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ